วันที่ 13 เมษายน 2568 เวลา 9:15 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องปฏิบัติการ โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง สถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงชานกรุงปักกิ่ง ศาสตราจารย์เฉาจวิน ผู้อำนวยการสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จทรงฟังสรุปว่าแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง เป็นชื่อเรียกเครื่องผลิตแสงซินโครตรอนรุ่นที่ 4 ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในปัจจุบัน เริ่มใช้งานเมื่อปลายปี 2567 วัตถุประสงค์เพื่อการวิเคราะห์ตรวจหาคุณสมบัติของวัสดุในระดับอะตอมและโมเลกุล ที่จะนำไปใช้ในการผลิตยาทางการแพทย์ การปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์เศรษฐกิจ การแปรรูปอาหารและผลผลิตการเกษตร การวิเคราะห์โครงสร้างของวัตถุโบราณ และโบราณสถานเป็นต้น ซินโครตรอนเป็นคำภาษาอังกฤษหมายถึงอุปกรณ์ขนาดใหญ่ราวสนามฟุตบอล ที่สามารถเร่งอิเล็กตรอนให้มีความเร็วใกล้ความเร็วแสงในท่อสุญญากาศวงกลม เมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยนทิศทางไปตามแนวโค้งของท่อสุญญากาศ เนื่องจากถูกสนามแม่เหล็กบังคับ มันจะปลดปล่อยแสงที่สว่างมาก หรือนั่นคือมีกำลังและความเข้มสูงมากออกมา เรียกว่าแสงซินโครตรอน ซึ่งจะถูกลำเลียงแยกออกไปจากท่อสุญญากาศวงกลม ออกไปใช้งานทางวิทยาศาสตร์ ในการวิเคราะห์คุณสมบัติระดับอะตอม และโมเลกุลของวัสดุดังกล่าวมาแล้ว นับตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน เรื่องผลิตแสงซินโครตรอนได้พัฒนาให้ก้าวหน้าจากรุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นที่ 4 รุ่นที่ 1 เกิดขึ้นราวยุคปี 1950 พลังงานอิเล็กตรอนราว 1 จิกะอิเล็กตรอนโวลต์เป็นรุ่นที่สร้างเพื่อวัตถุประสงค์ของการวิจัยทางฟิสิกส์อนุภาค แต่นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีแสงซินโครตรอนเกิดขึ้นด้วย จึงแยกแสงนี้ออกมาไปใช้งานได้ รุ่นที่ 2 ราวยุคปี 1970 พลังงานอิเล็กตรอนราว 1-2 จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ รุ่นนี้สร้างเพื่อผลิตแสงซินโครตรอนโดยเฉพาะ และใช้วงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนในการผลิตแสงซินโครตรอนก่อนนำไปใช้งาน รุ่นที่ 3 ราวยุคปี 1990 พลังงานอิเล็กตรอนมากกว่า 3 จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ เมื่อนักวิทยาศาสตร์เริ่มพบว่าแสงซินโครตรอนที่ปลดปล่อยออกมา เนื่องจากการเลี้ยวโค้งของอิเล็กตรอนในวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนในรุ่นที่ 2 นั้น ยังสามารถทำให้สูงขึ้นไปได้อีก หากนำอุปกรณ์แทรกซึ่งเป็นแม่เหล็กไปวางไว้ในวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนทำให้อิเล็กตรอนเมื่อผ่านเข้าไปในสนามของแม่เหล็กนี้จะเปลี่ยนทิศทางซิกแซกไปมา ส่งผลให้แสงซินโครตรอนเข้มข้นขึ้นไปอีก และรุ่นที่ 4 เป็นรุ่นปัจจุบันล่าสุดของโลก ดังเช่นเครื่องแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงของจีนเป็นต้น พลังงานอิเล็กตรอนราว 6 จิกะอิเล็กตรอนโวลต์รุ่นนี้ให้ความเข้มข้นของแสงซินโครตรอนมากกว่า 10 เท่าของรุ่นที่ 3 โดยการใช้สนามแม่เหล็กบีบลำอิเล็กตรอนให้เล็กลงไปอีก ส่งผลให้จำนวนโฟตอนต่อ1หน่วยพื้นที่ใน 1 วินาทีสูงขึ้นไปตามต้องการ ประการที่ 2 คือ พยายามทำให้แสงที่ผลิตได้มีความถี่เดียวกัน และอยู่ในเฟสเดียวกันให้มากที่สุด ประการที่ 3 คือ แสงที่ผลิตมีลักษณะเป็นห้วงอยู่แล้ว ก็พยายามทำให้ห้วงนั้นแคบลงไปอีก สมรรถนะทั้ง 3 ที่กล่าวมานี้ทำให้แสงซินโครตรอนรุ่นที่ 4 ใช้นำไปตรวจวัดพลวัตเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอนของสสารย่านควอนตัมที่ไม่เคยทำมาก่อนได้ จากนั้นทอดพระเนตรเครื่องแหล่งกำเนิดแสงซินโครตรอนพลังงานสูง ซึ่งเป็นรุ่นที่ 4 ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เส้นรอบวงของวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนขนาด 1,360.4 เมตร เพื่อปล่อยแสงซินโครตรอนไปยังสถานีทดลองในการใช้ประโยชน์ ปัจจุบันมี 14 สถานี และจะเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 90 สถานี โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงนี้ ทางจีนเปิดโอกาสให้นานาชาติรวมทั้งประเทศไทย เข้าไปร่วมใช้ประโยชน์ของแสงซินโครตรอนทันสมัยล่าสุดนี้ได้ด้วย เครื่องผลิตแสงซินโครตรอนรุ่นที่ 4 นี้ นอกจากที่ประเทศจีนแล้ว ยังมีในประเทศอื่น เช่น สถาบันเดซี่เมืองฮัมบูร์กเยอรมนี สถาบันแห่งชาติอาร์กอนเมืองเลมองสหรัฐอเมริกา สถาบันริเคนญี่ปุ่น สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติเมืองเชลตันสหราชอาณาจักรเป็นต้น สำหรับประเทศไทยนั้นมีเครื่องรุ่นที่ 2/3 ที่จังหวัดนครราชสีมา เปิดใช้งานตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้สร้างเครื่องรุ่นที่ 4 ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC จังหวัดระยอง เพื่อรองรับการใช้งานในประเทศและภูมิภาคใกล้เคียง การพัฒนาแสงซินโครตรอนไม่เพียงแต่สร้างองค์ความรู้ใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรม เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของอุตสาหกรรม และสังคมยุคปัจจุบัน และการยกระดับขีดความสามารถทางวิจัยของประเทศและโลกในอนาคต ทั้งยังเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกมิติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ เวลา 15:45 นาทีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบิน TG 615 เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร มีข้าราชการผู้แทนหน่วยงานนักศึกษาที่มาศึกษา และคนไทยที่พำนักณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอาคารพิเศษของท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งนายอูชวิน ที่ปรึกษากรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นายฉัตรชัยวิริยเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เวลา 21:15 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 7-13 เมษายน 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพบกับบุคคลสำคัญของจีน เป็นการเสริมสร้างมิตรภาพ และกระชับความสัมพันธ์ไมตรีไทยจีน ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างกันในหลายด้านต่อไป ได้ทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆของกรุงปักกิ่ง อาทิ ด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่ง วิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง และหอสมุดกรุงปักกิ่ง รัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการศึกษา การพัฒนาคน เพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่มั่นคง ด้านวัฒนธรรมที่วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์ พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีน และพิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่ง เห็นอารยธรรมของจีนที่รุ่งเรืองและยาวนาน ผลักดันให้ชาติก้าวหน้า ตระหนักถึงภูมิปัญญา และนวัตกรรมที่เกิดตั้งแต่อดีต เพราะมีรากฐานที่แข็งแกร่ง ด้านวิทยาศาสตร์ที่โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงทำให้ทราบแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงของจีน เสริมความร่วมมือสองประเทศ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทย และความร่วมมือโครงการเครือข่ายความร่วมมือผู้นำการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน ระหว่างจีนกับประเทศไทยของมูลนิธิชัยพัฒนา ผู้นำเกษตรกรเรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม และสามารถนำกลับมาพัฒนาชุมชน ยกระดับภาคเกษตรกรรมไทย ทุกที่ที่เสด็จพระราชดำเนินมีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศไทยรอบด้าน และเป็นประโยชน์กับประเทศอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน